ความเมตตาของพี่น้องแฟนที่เคารพทุกสถานที่ ทำให้เธอมีกำลังใจต่อสู้ เพื่อทีมงาน ช่วยสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาส ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับ
เสียงดวงเก้าลูกสาวฤาษี
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ
ผูกมิตรไม
ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
ตรี ปราณีหนูหน่อย เถิดนะ ยังไม่เป็นดาวหรือเพิ่งจะเข้า เข้า มา ขอแรงศรัทธา
พร้อมดาวตลกนิสิตนักศึกษาครับ น้องเก๋ ลูกสาวพ่อแก่ น้องปูปู้ และ น้องจุ๋มจิ๋ม
เสียงเพลงรำพัน จำนั้นด้วย มีความหมาย
ขอบพระคุณสำหรับรอยยิ้มครับ
ดูแล ให้แก สบาย เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ทำไปก็เพราะความ จน นางเอกลิเก ยืนเท่ อยู่หน้า เวที สร้างสรรค์ความดี ขอ การันตีสักคน แม่ พ่อบัง เป็นผู้ริเริ่มสอนตน มนรักเป็นหลักฝึกฝน ดวงแก้วเป็นคนฝึกหลอน ขอกราบเป็นแฟนคะแนนประสงค์ ครูร้อยแปดองค์ มันคงหยุดดัง สิ่งของ ที่มีชื่อเสียงออกเพียงดังเสียงคำพร ดวงดาวน้องดาวยอก่อนรับพรทั้งสี่ประการ นางเอกลิเก ยืนเท่ อยู่หน้าเวที สร้างสรรค์ความดี ขอ การันตีสักคน แม่ เป็นผู้ได้เริ่มสอนตน มนรักเป็นหลักฝึกฝน ดวงเก้า เป็นผู้ ฝึกกลอน ขอกราบเป็นแฟน คะแนน ประสงค์ ครูร้อยแปดองค์ มันคง ดุจดังสิงค ให้มีชื่อเสียง ออกเพียง ดังเสียงคำพร ดวงเก้า น้องน้าวยอก่อน รับพรทั้งสี่ประการ
ขอบพระคุณครับสำหรับเสียงปรบมือ
ขอบคุณ
ดวงเก้าลูกสาว
เสียงเพลงไปบ้างก็ขอ